สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Die of Death นะฮะ ใน Roblox นั่นเองนะ มันเป็นเกมอะไร มันก็เป็นเกมแรงบันดาลใจ จาก Forsaken นั่นเอง ก็ณตอนนี้เนี่ย เราก็อยู่ในช่วงที่เราต้องรอนะฮะ เอามาถึงก็เริ่มเลยเหรอวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ใครอยู่ข้างหลังผมไม่รู้นะฮะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย เขาอาจจะ กำลังสืบสวนในตัวผมนะฮะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกับเกมนี้ เป็นเกมคล้าย Forsaken นะฮะ แต่ว่า ตัวละครเนี่ย ไม่เป็นตัวละครที่เขาทำเองนะฮะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมก็ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม โอเค ตัวละครแรกคือแบทแวร์นะ
Five, four, three, two, one.
Fresh meat.
ถ้าหากว่าคุณได้เข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะมี3การ์ดให้คุณเลือกนะว่าคุณจะเอาการ์ดไหน ถ้าหากว่าแล้วแต่คุณว่าคุณนั้นจะเหมาะกับการ์ดอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมจะเอา การ์ดอันกลาง อ้าวไม่ทันแล้วล่ะ แต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมาอธิบาย skill กันนะครับ skill เนี่ย นี่คือ skill เนี่ยอันแรกเลยก็คือเป็น skill ยานะครับกับขวดนั่นเอง ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็คือเป็น skill ที่เรานั้นจะต้อง เอาขวดเนี่ยมาสาดใส่คนอื่นนะ แต่ว่ามันจะได้คนเดียวไหมมันไม่ได้คนเดียวครับได้หลายคนเลยนะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่า hitbox ของการสาดเนี่ยมันได้เยอะแค่ไหนมันได้เยอะประมาณ ซึ่งหลังจากที่เราสาดไปแล้วเนี่ย มันจะบวกทีละ1 HP นะ ซึ่งมันก็จะเต็มอยู่ที่ประมาณ10 HP นั่นเองนะฮะ ซึ่งยานี้เนี่ยผมไปใช้ตอนที่ มีใครบาดเจ็บอะไร ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ผมไม่ spoil ให้ใช้ละกัน ต่อไป skill ที่2คือ skill ล่องหนนั่นเอง skill ล่องหนเนี่ย มันจะเข้าล่องหนอยู่ที่ประมาณ10 วินาทีนะครับ แล้วก็ การที่ คุณนั้นหายล่องหนไปแล้วเนี่ย stamina ของคุณเนี่ยเวลาคุณวิ่งเนี่ย มันจะกินไปเลยโดยที่มันจะไม่เพิ่มขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณนั้นจะต้องเก็บ stamina ก่อนล่องหนนั่นเองนะ แล้วก็ตอนที่ คุณนั้นกดล่องหนปุ๊บมันจะ stun อยู่ประมาณสัก1.5 วินาทีนะ ก็ เราก็จะสามารถล่องหนหนีได้นะแต่ว่าคำแนะนำสำหรับผมในการใช้ ล่องหนคืออย่าให้ฆาตกรฆ่าเราเป็นอย่างแรกนะฮะ ให้ฆาตกรอยู่ห่างจากระยะเราสักประมาณหนึ่งเราค่อยๆล่องหนก็ได้ถ้าฆาตกรกำลังมานะครับ โอเคก็ไม่พูดอะไรมากเราจะมาเล่นเกมกันเลยดีกว่า ในวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญคนเดิมนะฮะ สวัสดีแขกสวัสดีผู้ชมหน่อย
ฮัลโหล
โอ้ และณตอนนี้นะผมก็เพิ่งเคลื่อนไหวนี่เองเพราะว่าอธิบายให้ผู้ชม มาต่อเลยดีกว่าครับ เจ้าฆาตกรแบดแวร์อยู่ตรงนั้นเองนะครับในเกมนี้มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับที่เป็น ฆาตกรก็คือฮาเคนนะฮะ แวร์ นะครับแล้วก็
ในฆาตกร
นะครับแล้วก็ อะไรวะ อาร์คูนะแล้วก็ อะไรอีกวะ
เพอร์เซเวอร์แบดแวร์อาร์ฟูฮาเคนคิวดอย
ตามนั้นเลยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง ชิวๆนะครับเพราะว่า ฆาตกรอยู่ฝั่งนู้นเลยณตอนนี้เนี่ยผมไม่โดนฆ่าเลยเพราะว่าฆาตกรโอ้โหมาถึงก็โดนฆ่าเลย เมื่อหลังจากเราใช้ skill ล่องหนปุ๊บเราจะไม่สามารถเพิ่ม stamina ได้ stamina อย่างประหยัดนะ นั่นแหละครับตามที่เห็นได้เลย โอ้ไม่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  โอ้ยโอ้ย ไม่อย่า เอ้ยอย่าพุ่งมา ทุกคนครับตอนนี้ผมยังไม่ทัน โอ้โห โอ้ my god แค่ตาแรกเอง ในตั้งแต่เพิ่งอัดคลิปมาอะไรวะเนี่ย หากคุณกดคำว่า shop นะหรือว่าร้านค้านะมันก็จะมีฆาตกรให้เลือกซื้อได้เลย นี่ครับ ตัวละครจะมีทั้งหมด5ตัวในเกมนี้นะครับแต่ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวละครฆาตกรนะคุณสามารถซื้อ skin ของตัวนั้นๆได้นะฮะมีหลาย skin ให้เลือก ซึ่งแต่ละ skin เนี่ยมันก็มาจากมีมทั้งนั้นเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะจ๊ะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวละครก็ทำมาดีนะครับ เกมนี้ดีจริงๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ย รู้ว่า แนะนำดีนะครับ ลองไปเล่นดู ตอนนี้เราชนะแล้ว ทุกๆครั้งที่เราชนะเกม เราทุกๆครั้งที่เราชนะเกมเราก็มีโอกาส เอ้ย เราจะได้10 point นะทุกๆครั้งที่เราเล่น ถ้าว่าเราดูตารางตรงนี้นะครับ ตารางด้านขวาบนนะฮะ มันจะมีเขียนคำว่า player ก็คือชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็ มี point นะแปลว่าpoint ที่เราเก็บมา ส่วน evil เนี่ยก็คือโอกาสที่เราจะได้เป็นนั่นเองนะฮะ ส่วน waiting ก็คือเรารอเล่นนะครับ survival ก็คือเอาชีวิตรอดอยู่ killer คือฆาตกรที่เขากำลังเล่นอยู่
กูละเอียดจัด
Five, four, three, two, one.
โอเคนะครับ ถ้าเป็นการ์ดสีเขียวคือการ์ดที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะเอาการ์ดสีเขียวนะครับ การที่เราจะเป็น medic ได้เนี่ยเราจะต้องทำการ
พีท
รักษาชีวิตตัวเองด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถช่วยเหลือใครได้อีกเลย ฆาตกรส่วนใหญ่แล้วจะเน้นฆ่าหมอเป็นอย่างแรกนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่า ทำไมฆาตกรถึงเลือกที่จะฆ่าหมอก่อน
พีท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 
ว่า
ยืนอยู่นี่อยู่นี่ กดกดไปแบบ เฮ้ยกดไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องกดพร้อมกันอ่ะ
กดเลย
แล้วกดคานของเขากับมันจะซ้อนกันได้ไหม
โอ้ยมาแล้ว เรียบร้อยโดน โอเคผมจะอธิบายเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าเราเป็นคาวบอยเนี่ย แล้วเรามี skill ปืนเนี่ย เราสามารถยิงฆาตกรให้ stun ไปแล้วได้นะครับ ซึ่งไอเหนือฆาตกร stun กี่วิเวลาโดนยิงอ่ะ
ไม่รู้3 วิ3 วิ3 วิ
ฆาตกรเนี่ยจะ stun 3 วิหลังจากที่เรายิงเขาไปแล้วนะครับ แล้วเรามีโอกาสหนีได้เลยนะ แต่ว่า ตราบใดก็ตามเนี่ย ที่คุณยิงนะครับ คุณก็จะมี cooldown เช่นกันนะเพราะหลังจากคุณมี cooldown เสร็จปุ๊บ คุณน่าจะต้อง reload กระสุนอีกนะครับ เพราะว่าไม่สามารถยิงได้ทันทีเพราะว่ากระสุนเนี่ยมันประจุมาก ยิงกระสุนได้แค่นัดเดียวนะครับ แล้วก็ต้องกด reload ไปแล้วก็
กว่าเราจะยิง พีท
นะ
กว่าเราจะยิงพีทได้ก็24 วิเลยนะ
ใช่ ตามที่เพื่อนผมบอก24 วิเลย แล้วก็ทุกคนครับในเกมนี้เนี่ยนี่คือ skill หมอก็คือจะมี caretaker นะหรือว่ามันเป็นตัวยาขวดยานะก็สามารถจัดการใส่คนอื่นได้ แล้วก็มี bonus pad ครับ bonus pad เนี่ยแต่ละ มันจะมีอยู่สองชื่อด้วยกันก็คือ bonus pad กับ care pad care pad แปลว่า care pad ก็แปลว่าประมาณว่า เป็นตัวรักษา pad ตัวรักษาผู้เล่นนั่นเองซึ่งถ้าเราเหยียบปุ๊บมันก็จะฮิวฮิวฮิวไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน bonus pad ก็คือตัวช่วยทำให้เร็วขึ้นนั่นเอง โอ้ผมจ่ายยาทุกคนแล้ว ยา
อืม
แล้วก็เกมนี้นะครับ ก็มีท่าเต้นสุดปัง ท่าเต้นสุดปังประมาณ5ท่านั่นเองท่าแรกก็ ท่าเหมือนซอมบี้เลย แล้วก็ท่าที่สองคือ ไม่รู้ โอ้แล้วตอนนี้เนี่ย ท่าที่สามคือท่า เต้น ท่าที่สี่ก็ อ้อ อ้อ โอ้ยหมอ ผมลืมไปว่าผมก็เป็นหมอเหมือนกันนี่หว่า ลืมไปว่าหมออีกคนหนึ่งเลือดเต็มแล้วถ้าผมสาดยาใส่เขาแต่ไม่เป็นไร ส่วนท่าเต้นที่สี่ก็คือท่าเต้นสุด ฮิตหมุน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 ไปมา ส่วนท่าเต้นที่ห้าก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนลองฟังเพลงด้วย โอ้ย ถ้าตอนนี้ผมรู้สึกว่า จะรอดนะเนี่ย แล้วก็ชนะเลยนะครับหมดเวลา
ตายเลยตายเลย
ตุยเลยตุยเลย
ขวา
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะสำหรับการรีวิว map แล้วก็เล่นเพิ่งกลับมาเล่น Roblox ในรอบ 8 เดือนนะฮะความจริงผมเล่นเบื้องหลังนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปลงเฉยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีหรือเปล่า ถ้าดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ goodbye